ช่างบอกว่าไม่รู้แล้วใครจะรู้
อ๋อ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้น็อตนี้นี่แน่นเนาะ มันติดคอเหล็ก นี่เรามารื้อนี่ครับรถผมเอง เล่นๆไม่มีอะไรทำนะครับ โอ้ โอ้ ดูอ่ะน้อยมันแตกงี้เหรอ ดูตาชาย
โอ้ขาดหัวขาดเลยเนาะ
หัวมันแตกเลยอ่ะ
นั่นแหละ
มันร้อนหรือเปล่าเนาะ
มันไม่ร้อนหรอกมันแรงจัด ไฟมันแรงเกิน
นี่ผมจะดูสีเบ้าฝานะครับ น่าจะได้เปิดเพิ่มนะตอนนี้มันแน่นเกินรถมันแน่นเราจะเปิด ให้มันแบบไม่แน่น
ให้มันพอดีพอดี
ถอดท่อเลย
สายกลาง
คันนี้56ชัก3นะครับ หรือไม่แน่ก็ประมาณชัก1 จุด เท่าไหร่ 1.1.3 หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นข้อเหวี่ยง125เนี่ยยัดข้อเหวี่ยง125ยัดข้อเหวี่ยง125แต่เป็นก้านเดิมใส่ก้านเดิม110น่าจะใช่นะครับ ไม่แน่ใจแต่ผมไม่ได้สังเกตว่าก้านอะไรตัวนี้ แต่ระยะชักมันอยู่ประมาณ 57.9 นะครับน่าจะ ประมาณนี้นะครับ เท่าระยะชักเดิมของเวฟ125รองประกินประมาณ1มิลนะครับ ยิงน็อตฝาเลย
เดี๋ยวข้างเสื้อกัน
ฮะ
นครเสื้อ
นี่ไง เดี๋ยวน็อตข้างเสื้อก่อน เอาถ่ายให้หน่อย เอา ถ่ายให้หน่อย
แล้ว
เร็วถ่ายหน้าพี่อ่ะ นี่มาถ่ายฝั่งนี้
อ่า
ถ่ายฝั่งนี้
เอ๊ยยืนถ่ายตรงนั้นแหละ
นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
โอ้
เอาเมื่อกี้จะถอดอะไร อ๋อจะถอดน็อตท่อ
ถอดท่อไอเสีย
ฝั่งนี้ถอดยัง
ถอดแล้ว
ถอดท่อไอเสียแล้วก็เอาเสื้อออกมา
เบอร์อะไรนี่ ทำไมน็อตนี้มันหลวมเลย
ไม่ใช่หวานนะเปล่า
น่าจะหวานแล้วเลย โอ้ไม่เป็นไรครับรถตัวเองครับ เมื่อคืนไปเอายาง ดู6 เส้น เอาอยู่โคราช
ยางรถคันนู้นเหรอ
ไหน
ยางของเจ้าอินทรี
นมเย็นไม่ซื้อต่อเขามา
ซื้อยางเนี่ย
2,000
เอา
พร้อมกระทะ
แล้วโอ้
เดี๋ยว
ยางดีเนาะ
ไม่ใช่น่าจะเส้นละพันพร้อมกระทะ
อืม สบายเลยแล้วมอดไปนู่นแล้วบอก
เดี๋ยว
มันวิ่งอยู่นี่
น็อตตัวนี้ไม่ออก ไหนบอกไฟฟ้าล่ะ ใช้เบอร์12ยัง
ใช่แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม แล้วแต่ความถนัดนะ มาร์คไม่ตรงเลยว่ะ ขอหมุนมาร์คก่อนนะครับ
ดูดินะนนท์เห็นไหม งานบินงานอะไรก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว
เห็นไหมถ่าย YouTube
ไม่เปิดอูเลย เปิดอูซ่อมมอเตอร์ไซค์เลย
นั่นแหละ
เอองานบินงานอะไรไม่ค่อยจะมีงานมันแย่งกันมันตัดกันแย่งกัน นี่ว่าหกล้อก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวให้มันราคาดีสักหน่อยก็ไปแล้ว
มันจะดีให้ไหมล่ะ6 โลอ่ะ
ดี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 มันมีขึ้นมีลง
เอา ดูครับ ว่า จะเป็นยังไงลูกจะอยู่ดีไหมครับ <laughs> อันนี้ประมาณกี่กิโลวะต่อ ประมาณ
ไปนครนายกอ่ะ
ไม่คันนี้ วิ่งแค่โซนสุรินทร์บุรีรัมย์
สุรินทร์บุรีรัมย์หมูถ้ารวมไปแล้วก็เป็น100 กิโลนู่นแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่ผมทำคันนี้มาผมออกไปประมาณ3 ทริปใช่ไหมประมาณ3 ทริป
สามทริปก็รวมไปเป็น200 ไป
3 ทริปก็ทริปละ100 กว่าโลเนาะ
นั่นแหละ
เพราะว่าไปสุรินทร์ก็ไกลอยู่ตอนนั้นไปสุรินทร์ ลืม ไม่ได้ลืม110นานครับลืมเอาอันนี้ออกเลย ลืมเอาเฟืองโซ่ ทำแต่ 125
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับมา ตามติดชีวิตเสี่ยนนท์ครับ
ตาชายบายบายแล้ว เหล็กงัดยางก็หายหมดนะครับ
มันไม่ค่อยมีงานแล้วเสี่ยนนท์หา
เฮ้ย
ร้านเปิด
ลูกแตก ไม่ใช่ ดูสีฟ้าครับทัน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 
โอ้ยสะอาดดีเลยนั่นน่ะ
นี่
ไม่มีเขม่ามีอะไรเลย
คือไหม
ได้อยู่
สะอาดดีอยู่
สวยอยู่
แต่มันเกรกเลย มันแน่นเกิน นี่ครับสีเบ้าฝา ดูสีลูกดิ เป็นไงครับนี่สีลูกเดี๋ยวปรับมันเดือนหนึ่ง นี่ครับ
มอน
สีลูก
หาร้านเปิดอูเลย
เนาะ
ว่า
ชนไหมไม่ชนหรอกเนาะ ถ้าชนมีรอยแล้ว นี่ครับ
หาร้านเปิดอูเลยพี่นนท์ อันนี้เป็นยางหล่อดิ
ยางรอยางเทด้วย
ฮะ
สีเบ้า
นู่นยางเทสองเส้น6 ล้อคันไหนขายให้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองวัดตัวนี้จะลองวัดอันนั้นดูนะครับ เฮ้ยแต่ทำไมเหมือนวาล์วจมอ่ะ ไม่น่าจมนะ สีสวยไหม แต่อันนี้สีมันสตาร์ทอย่างเดียวเนาะยังไม่ได้ขับเลย เดี๋ยวผมจะลองวัด CC เบ้าฝาดูว่า มันจะแตกต่างกับฝาที่ผมเคยทำไปไหมนะครับฝา56อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝาตัวเนี้ยวิ่งไม่เท่าฝาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฝาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะเพื่อนๆนะ เอาถ่ายมันถือก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วิ่งก่อนครับ ไปไหนจ้ะ ขออภัยในความล่าช้านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่า ฝาที่อันนี้จะเป็น56นะครับอันนี้วาล์ว27 23นะครับอันนี้ก็27 23นะครับผมมีฝา2ตัวนะ แต่เนื่องจากว่าฝาตัวเนี้ยมันแตกนะครับนี่ มันแตกแล้วน้ำมันมันซึมนะครับดูเห็นไหมอุดเต็มเลยแต่ก็ไม่อยู่นะ ก็เลยต้องซื้อฝาใหม่แล้วทีนี้ผม ไม่ได้เก็บข้อมูลฝานี้ไว้ก็เลย วันนี้แหละครับก็เลยมีเวลาก็เลยว่าจะรื้อดูว่า ข้อมูลมันเหมือนกันไหม อันนี้พอร์ตผมเปิดไว้ประมาณอันนี้ฝาผมเปิดเองเลยนะ26ครับ26 26เป๊ะเลยนะครับไอเสีย22ไอเสีย22ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาตัวนี้นะครับที่ ตัวนี้วิ่ง ได้ไม่ถึงประมาณ120นะ เนี่ยตัวนี้ แต่ฝาตัวนี้วิ่ง130นะครับ GPS นะครับ แตกต่างกันมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวนี้พอร์ตเท่าไหร่นะครับ25 25เองครับนี่น่าจะได้แก้อีกเยอะครับ25ครับ ไอดีนะ ไอเสียรู้สึกจะใหญ่แล้ว ไอเสีย20 23นะครับ นี่ประมาณ23นะครับ ตัวนี้22หรือเปล่าใช่ไหม20อะไร 22.5 23นะครับ ประมาณ22 22ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการแก้ฝาตัวนี้นะครับ นี่ ดูครับดูเบ้าก็คนละอย่างแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นี่ เบ้าตัวนี้จะเหมือนจะลึกกว่าเองว่าเบ้าตัวไหนลึกกว่า มองดูดิ มองดูรู้ไหม มองดู
ขวา ขวา ลึกกว่า
ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำการวัด CC เบ้าฝานะครับ วัด CC เบ้าฝาว่า เบ้าฝาตัวไหนนะครับ ที่ว่าเบ้าฝาตัวไหนมัน CC เยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดแต่ผมคิดว่าตัวเนี้ย CC เบ้าฝาน่าจะเยอะกว่าตัวนี้ครับ เพราะว่าฝาตัวเนี้ยมันจะ กำลังอัดจะอยู่แค่ประมาณ 150 PSI นะครับ แต่ตัวนี้กำลังอัดอยู่ 175 PSI นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแน่นเกินแล้วทำให้รอบมันแกรกนะครับทำให้มันแกรกนะครับ คือเหมือนรถแน่นเกินแล้วเราเลือกน้ำมันไม่ถูกนะครับ คือตัวนี้ผมตอนนั้นผมรีบประกอบด้วยครับ ก็เลยใส่ไปก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็มีเวลามาแก้แล้วเดี๋ยวจะลองแก้ดูครับว่า ผมจะลองวัด CC เบ้าฝาดูนะครับ ว่า เอาให้มันเท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเกา port ด้วยนะครับ เกา port ID ครับ เกา port ID ให้มันเท่ากับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ 25 ตัวนี้ 26 นะครับ แต่ว่าไอเสียรู้สึกจะเยอะกว่า <laughs> ไอเสียตัวปัจจุบัน 23 นะครับ ตัวนี้ 22 นะครับ ไอเสียนี่แหละตัวนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นฝาเทียมนะ ฝาเทียมทั้งคู่ครับ แต่ตัวนี้จะรู้สึกจะราคาถูกกว่านะ ก็1,000 กว่าบาทครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณตัวนี้ผมได้มาประมาณ 2,000 นะครับ 1,700 2,000 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกันดูว่าตัวไหนวิ่งกว่า อะไหล่ในฝานี่เหมือนกันเลยนะ เนี่ยอะไหล่เหมือนกันเลย สปริงวาล์วแคม แต่ว่าระยะไม่เหมือนกันนะครับ ระยะไอ้หลังวาล์วนะครับ แต่แคมเหมือนกัน แต่ผมเซตไว้แล้วแหละ วาล์วอะไรไม่นั่งไม่อะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเซตดูใหม่นะครับอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราเซตเสร็จแล้วเราจะมาติดเครื่องดูว่า จะเป็นยังไงนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิธีตอนเซตให้ดูนะครับ การแยง port การอะไรนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้